ก็สี่ทีสลับกันเดี๋ยวนั่งซ้อมเลยนั่งเลย ไม่ต้องเล่นครบสาม
คน
ยืนเลยยืนเลยพวกเรายืนเลยเดี๋ยว ไม่ไม่ครบสามสิบหรอก เราไม่สี่สิบแต่แบบไอ้คนที่เล่นอยู่เดี๋ยวไม่ไม่ยืนไม่ครบสามสิบหรอกเดี๋ยวให้สิบสิบห้าทีเดี๋ยวเปลี่ยนละ ลิ้นภาคไปพี่ลิ้นเอาไป ลิ้นภาคเลยลิ้นลิ้นมาภาคเลย
ครับเชิญเลยครับ
ลิ้นมาภาคเลย
เอาเลยพี่
ไม่เป็นเลย
ลิ้นมาภาคเลย
บ้านเรานะเว้ย
โลเทสตา
เอาเลยพี่ ใช่ครับ แม่สวย
วอร์มเลยเดี๋ยวลงเล็กต่อไปเลย
วันนี้ก็มา เยือนทีมคอมมานโดนะครับคอมมานโดสตาร์ ที่สนามแห่งนี้นะ ระหว่างทีมสระบุรีเบตงพัฒนา ผู้สนับสนุนทางเป็นทางการนะครับผมวันนี้ SFA on Tour Commando และก็ SFA on Tour Gambo นะฮะในสนามแห่งนี้นะครับผม เราเข้าสู่บรรยากาศนะฮะทางคอมโมโดเปิดมาให้ที่หมายเลขเจ็ดสิบห้า ยังคืนบอลอยู่ในแดนกลางขวางบอลมากลางสนามที่เบอร์เก้าสิบลองยิงด้วยเท้าซ้าย ประตูของสระบุรีเก็บบอลไว้ได้นะ มาที่มิดฟิลด์ของสระบุรีครั้งหนึ่งแบ็คทาง ฝั่งซ้ายมือมาที่พี่ก้อยสระบุรี ตัดบอลได้ที่พี่ก้อยยังเดินบอลที่พี่ก้อยอยู่ของสระบุรีในชุดสีส้มขาว ต่อพี่แก๊ปนะฮะที่เป็นที่เดิมฮะ ไปไม่ลงนะฮะแทงบอลทะลุให้ หนึ่ง โอ้โหเหมือนจะส่งคืนประตูฮะประตู เป็นลูกทุ่มของทางสระบุรี แปดสิบหกนะฮะ สมพงษ์คงสมเพียร วางด้วยเท้าขวาไปที่หน้าประตูของคอมมานโด ขึ้นบอลด้วยโอ้โหพี่ โจนะฮะโจม่วงเหล็กโลสระบุรี เก็บบอลได้ที่แดนกลางของทางคอมมานโดวางบอลมาที่มิดฟิลด์เบอร์เจ็ดสิบไม่ทันนะตัดบอลขึ้นไปได้ที่พี่แก๊ป เบอร์สิบสอง แก๊ปของสระบุรีขวางบอลออกไปทางเซนเตอร์แบ็กเบอร์หก ทิ้งไปให้เบอร์สิบเก้า ลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของทางคอมโมโด ขึ้นบอลแล้วใหม่ฮะเริ่มเซตบอลไปที่ทางด้าน ปีกซ้าย สายของบอลเข้ามาขวางสนามออกมาจะให้เบอร์หกสิบ แปด ตัดบอลไปได้นะทางคอมโมโดขึ้นบอลมาใหม่ ริมเส้นทางฝั่งขวาของคอมโมโด มิดฟิลด์แดนกลาง ยังเก็บบอลไว้ได้ ออกมาที่ทาง สำลีตัดไปได้แล้วแต่อ้อมนะฮะลูกนี้ทันไหมฮะ ทันอยู่นะครับ สำหรับนี้ นี่ครับตัดฟาวไปก่อนนะฮะกรรมการ
พุ่งสวยพุ่งสวย
เป็นลูกฟรีคิกของสระบุรี น่าจะเป็นเบอร์สิบสองนะฮะที่จะ ลองส่องปั่นดูนะฮะลูกนี้ กองหน้าก็ กินสดาอินทเพียรนะอยู่ข้างหน้านะคืนบอลเข้าไป เป็นลูกเตะจากด้านหลังขึ้นมา ของทางคอมโมโด ดูคุณพี่เสื้อแดงนะ ออกมาทางวิงแบ็ก เซตบอลกัน ที่เบอร์เก้าสิบของคอมโมโด มาที่กัปตันทีม วางบอลกลางสนามขึ้นมาเบอร์เจ็ดสิบห้าเขาลุช่องมาลูกนี้ทะลุไปนะแต่ว่ามี ผู้เล่นล้ำหน้าอยู่นะ สำลีเล่นบอลมาที่พี่ไพศาล จะยศ มาที่ตาย มาที่พี่โด คืนมาเซนเตอร์แบ็ก อย่างแย่งชิงอยู่กลางสนามมาอยู่ครับ ลูกนี้เป็นลูกฟาวของทางสระบุรี คอมมานโดจะได้เตะลูกฟรีคิก แยงออกไปทางด้านฝั่ง ซ้ายมือ มิดฟิลด์ เบิร์ด ยังขอบอลได้อยู่นะ เก็บบอลกลางได้ที่ เบอร์เก้าสิบ สระบุรีตัดบอลได้ โดนฉกไปเหมือนกันนะลูกนี้นะ เคาะบอลง่ายๆที่เบอร์เก้าสิบฝากกันง่ายๆของคอมโมโด ไปแล้วนะครับ เบอร์หกสิบแปดคอมโมโดไปแล้วนะลูกนี้ ยังได้อยู่นะหกแปด มาที่เบอร์เก้าสิบของคอมโมโด หลุดไปที่สระบุรี ทางแบ็ค ขวามือ ขึ้นบอลกันมาใหม่นะ ก็วันนี้ก็มา on tour กันนะจากสระบุรีมาที่ลาดพร้าว ร้อยเอ็ดนะ ร้อยหนึ่งนะ คอมโมโดตัดบอลได้อีกแล้วนะขึ้นมาทางที่ เบอร์เก้าสิบลองส่องดูประตูหลับไหมโอ้โหยังไม่หลับนะฮะพี่ พี่สมัยเบิ้ลนะ ตัวของสระบุรีในชุดสีเหลืองนะ เขตสองนะ ตัวเขตเลยนะ วางบอลยนกายมาที่ แก๊ปไม่ถึงนะเป็นลูกทุ่มของทางคอมโมโด เล่นสั้น ห้าสิบแปด แบ็คขึ้นมาเล่นเติมวิงแบ็คนะฮะไปแล้วนะลูกนี้ ที่หกสิบแปดของคอมมาโดวางบอลถึงไหมหน้าประตู ประตูออกมาเซฟ ตัดบอลไว้ได้อย่าง พื้นที่อันตรายของทาง สระบุรีอยู่นะฮะตอนนี้ เซตบอลได้ที่ หกสิบแปดคอมโมโดห้าสิบแปด เกาะบอลได้นิดนึง สระบุรีตัดบอลออกมาสระบุรีตัดบอลมาที่เบอร์หกแปดมาที่พี่แก๊ป คอมโมโดตัดบอลออกไปได้ที่เบอร์ ยังเซตบอลกันอยู่ที่ ด้านหลังของทีมสระบุรี จ่ายศวางไกลและลูกนี้หวังจะให้เบอร์หกสิบแปดวิ่งนะฮะแต่ไม่ถึง แดนกลางของคอมโมโดนี่รู้สึกว่าเก็บบอลได้นะแต่เป้าหน้ายังไม่ยัง ยังไม่ได้ส่องนะฮะ เก็บบอลได้ที่ แปดสิบห้าโอ้โหโยกซ้ายโยกขวาพาไปคนเดียวแผกไปที่ ปีเปียก โดนตัดไปได้ ขึ้นบอลมาใหม่ คอมโมโด ไปทางซ้ายแล้วทะลุไปแล้วนะครับตัวนี้ตัวจี๊ดเลยฮะ แต่ก็ โดนตัดตัดกลับมาได้เหมือนเดิม วางบอลมาที่ เนตรนะฮะพี่เนตรวันนี้ให้พี่เนตร เป็นตัวล่างสุดนะฮะ แล้วก็ พี่เน่งนะพี่เน่งนะ บอลกลางยังไม่ได้นะฮะเตะไปก็ไม่ถึงนะฮะ คอมโมโดนี่กลางแน่นดีนะฮะ เซตบอลกลางดี แบ็คไป สามสิบเจ็ดของคอมโมโด รอเพื่อนนิดนึง เป็นลูกเตะมุมของทางสระบุรี เพื่อนมาทางที่แก๊ป แก๊ปขยับขึ้นกลางหายนะลูกนี้นะ ต้องปรับแผนกันหน่อยนะทางสระบุรีนะเพราะช่องว่างระหว่างตรงกลางไม่มี เกมก็ยังสูสีกันอยู่นะฮะ เป็นลูกฟรีคิก เซนเตอร์แบ็กของสระบุรีขึ้นมาเตะเองโดยจ่ายศ วางด้วยเท้าขวาหนักๆลูกนี้ใกล้เคียง ดูของคอมมานโดทิ้งบอลไปที่เจ็ดสิบสี่ ปีกซ้ายของคอมมานโดเก็บบอลได้ เล่นสั้นที่สิบหก กลับไปที่ คอมมานโดอีกครั้งหนึ่ง คอมมานโดพาบอลไปทางวิงแบ็กกระชากขึ้นมาผ่านทางกลาง ด้านกลางเบอร์ห้าสิบสองแปะบอลแล้วให้เบอร์เจ็ดสิบสี่วิ่ง แต่รู้สึกว่าด้านหน้าของคอมมานโดนี่จะมีแค่สองสามคนเองนะ ตัดบอลได้ที่ สระบุรี บอลยังการอยู่ในการครอบครองของทางคอมมานโด คอมมานโดมองไกลแล้วลองครอสยาวมาให้ปะโต ออกไปแล้วแล้วหรือว่า นึกว่าเป็นประตูเลยลูกนี้ย้อยนะฮะ เป็นการขึ้นบอลมาทางเซนเตอร์แบ็กของทางสระบุรี มาที่ จะตายจะตายไปที่ พี่เนตรนะพี่เนตรคอสบอลลูกนี้ไม่ล้ำหน้านะพาบอลขึ้นไปด้วยเบอร์ แปดสิบหกทำไงเปิดมาแดนกลางคอสมาแล้วก็ คอมมานโดตัดมาได้ใน มิดฟิลด์ทางแดนกลางลูกนี้ก็กระชากหนีได้นะโอ้โหแต่บอลแล้วกระชากเราวิ่งกันนะ พวกนี้เป็นลูกฟาวนะเกาะหลังกันนิดนึงนะ สระบุรีได้เป็นลูกเตะฟาว มาที่เบอร์สิบสองของสระบุรี ไปที่พี่โด โดเก็บบอลนิดนึง ส่งไม่แม่นพอนะฮะตรงนี้ แต่ยศได้บอลแล้ววางขึ้นหน้าไม่ถึง ยังเก็บบอลที่ด้านหลังของคอมมานโดที่เบอร์ห้าสิบแปด ห้าสิบแปดขึ้นเคาะมาที่กัปตันทีมเบอร์สิบหก เคาะมาที่ มิดฟิลด์ เล่นกันสั้นๆที่เบอร์เก้าสิบ ที่เบอร์เก้าสิบ ออกปีกแล้วเดี๋ยวปีกจะหลวดเจ็ดสิบสี่นี่ฮะของคอมมานโด พี่อาร์ตนะฮะ โอเคครับมาที่เจ็ดสิบห้าคอมมานโดขึ้นบอลมาที่ ลูกนี้ ลูกนี้ ลองโยนเลยฮะ ปล่อยบอลสั้นเคาะบอลขึ้นเรื่อยๆฮะ ที่เบอร์เก้าสิบคอมมานโด แจ๊บนี่แย่งบอลมาจากเท้าเลยนะลูกนี้ สระบุรีได้บอลที่ จานตายนะ จานตายแล้วมาที่พี่เนตรโดนเกี่ยวนิดนึงนะฮะลูกนี้ หลอกจะไปนะแต่ว่า ตัดสินใจตัดบอลก่อนนะฮะของทางคอมมานโด เป็นลูกนิ่งฟรีคิกของสระบุรี โรเบอร์สันเบอร์สี่ เอาละ พาส เก็บบอลได้ที่แดนกลางของสระบุรี แจ๊บไปที่ดีโดลอง บอลเลิกซ้ายซ้ายยิงโอ้โหประตู เซฟไว้ได้นะลูกนี้ไม่ออกนะฮะ ขึ้นบอลมาใหม่ที่เบอร์เจ็ดสิบห้าปีกจรวด มาโดขึ้นบอลมาทางปีก ด้านซ้าย เซตบอลมาที่เบอร์เก้าสิบ สระบุรีตัดมาได้ มาที่ไพศาล สารมาที่จานตาย จานตายพาบอลกระชากขึ้นไปโอ้โหลูกนี้แตะหนีแต่ไม่พ้นคอมโมโดเฮ้ยตามไปได้นะฮะ เปิดไปที่เบอร์ ไม่ล้ำหน้าด้วยนะปีหกกัน โอ้โห กรรมการขอดู วี อาร์ ไหมฮะลูกนี้ว่าเป็นลูกล้ำหน้าไหมฮะ ไม่ขอดูก็เป็นประตูไปนะชลบุรีขึ้นนำคอมโมโดหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยการทำประตูของเบอร์ ศูนย์หนึ่งนะฮะ ไม่ล้ำหน้านะ วี อาร์ ส่งมาว่าไม่ล้ำนะ กับสุเกมกันใหม่คอมโมโด เริ่มเล่นกันใหม่นะฮะทางคอมโมโดเซตบอลมาที่เบอร์สิบหกกัปตันทีม เล่นบอลอยู่แดนกลาง หาบอลขึ้นมาเรื่อยๆที่เบอร์เจ็ดสิบห้ามาที่เบอร์หกสิบแปด มาที่เบอร์สิบหก คอมโมโด มิดฟิลด์ของคอมโมโดนี่จะมีเก้าสิบนะเบอร์เก้าสิบ กับเบอร์เจ็ดสิบห้านะฮะ มิดฟิลด์แดนกลาง แทงทะลุแล้วลูกนี้โอ้โห กัดฟันวิ่งแล้วพี่ ทันเนี่ยยังทันอยู่นะ แบ็คเติมแล้วฮะ ทิ้งมาที่แดนกลางของคอมโมโด ขยับหาช่อง ไม่มีช่องที่จะส่งฮะ แทงมาเจ็ดสิบห้าอีกแล้วโอ้ไม่ทันนะไปแล้วลูกนี้ ผู้ทำประตูเขาขึ้นนำและสระบุรีโยกขวายิงด้วยทางขวาโอ้ย ประตูไม่กล้าล้มนะฮะ กลัวเจ็บซี่โครง นะฮะมา เล่นกันอีก อย่างครึ่งเวลาแรกนะ ขึ้นนำไปแค่สองประตูต่อศูนย์เองนะ ไม่ไหวก็เปลี่ยนนะฮะอย่าฝืนแดดมันแรงนะฮะช่วงนี้ เริ่มเล่นกันใหม่นะในครึ่งเวลาแรกมาที่เบอร์เจ็ดสิบห้า เก็บบอลได้ที่เบอร์สิบหกของคอมโมโด มิดฟิลด์ทางด้านขวาของคอมโมโด โยกโยกหลอก กัปตันทีมของคอมโมโด วางบอลด้วยเท้าซ้ายออกไปทางริมเส้น พากระชากขึ้นมาหรือเปล่าหรือว่าโยนมาที่กองหน้าร่างสูงใหญ่ เบอร์เจ็ดสิบห้า ยังเก็บบอลแทงบอลออกมาทางลายขวานะฮะเบอร์ห้าสิบแปดจาก ยังตัดบอลได้นะของคอมโมโด คอมโมโดเก็บบอลมาทางที่เบอร์เก้าสิบ ตรงนี้แย่ตานิดนึงเนี่ย เอาลูกเจ็ดสิบห้าวางด้วยเท้าซ้ายไหม เกือบได้นะฮะทางคอมโมโดนี่ สระบุรีขึ้นบอลมาใหม่ทางมิดฟิลด์ โดโด มาที่ ผู้เล่นที่ลงส่งลงไปใหม่นะ เจ็ดเจ็ดให้แล้วให้เบอร์สิบเก้าพากระชากนะ เปียกของเรานี่เองดีดบอลมาให้เบอร์ยี่สิบสามเบอร์ยี่สิบสามยังได้บอลอยู่ มาที่เจ้าลองลองดีดบอลมาให้พี่ป๊อต ล้ำหน้าลูกนี้นะฮะ ใสๆนะฮะลูกนี้ล้ำหน้า เบอร์สิบเจ็ด โดขึ้นเล่นบอลเร็วมาที่เบอร์หกแปด แปดเก็บบอลได้ แทงบอลไปให้กัปตันทีม เจ็ดสิบห้าพาบอลฮะลูกนี้ ของคอมโมโดนี่จะมีการขึ้นบอลโดยเบอร์เจ็ดสิบห้าเบอร์เก้าสิบแล้วก็เบอร์สิบหกนะฮะแล้วก็ปล่อยตัวหน้า ตัวหน้านี่แหละฮะเนี่ย คนนี้แหละ ลูกนี้ล้ำไหมฮะกรรมการนะ ยกธงนะ เดินบอลมาใหม่ที่สระบุรีสมชายเพิ่งลงนะ ที่พี่แก๊ป น้ำเงินได้ทุ่มนะฮะคอมโมโด ทิ้งไปที่ คอมมานโดได้บอล เห็นบอลไปที่ทางซ้ายมือแล้วก็ลอง ไม่คอสนะลูกนี้ ดึงบอลกลับมาให้เจ็ดสิบห้าไม่ทัน สระบุรีตัดบอลออกมาที่เบอร์ยี่สิบสาม สามไปที่เบอร์สิบสอง สองข้อบอลสั้นๆให้เบอร์เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดมาที่เบอร์ยี่สิบสามทะลุช่องและกองหน้ารออยู่แล้วขวางไปสนามไปที่เบอร์ แปดห้า ไปที่ โดโด้ตัดบอลสั้นยาวไปหน่อยนะ ยังเก็บบอลได้ที่พี่เนตรนะ พี่เนตรเก็บบอลมาให้ที่เบอร์ยี่สิบสามของสระบุรีทิ้งบอลมา เก็บบอลได้ลูกนี้ด้วยเท้าซ้ายนะทักษะดีนะฮะเบอร์สิบสองของสระบุรีเบอร์ยี่สิบสามจับบอล ไปแล้วนะ แปดสิบหก แปดสิบหกทำไงฮะของสระบุรีทิ้งบอลมาที่เบอร์สิบสอง ยังเก็บบอลที่เบอร์สิบสอง รู้กันนะฮะลูกนี้ บอลจากแดนหลังของคอมมานโด เบอร์เก้าสิบเนี่ยล้วงลึกเลยนะฮะล้วงถึง แบ็คทางซ้ายเลยนะฮะ ของบอลได้คอมมานโด ไปที่เบอร์เก้าสิบ วางบอลด้วยเท้าซ้ายแม่นนะฮะลูกนี้ คอมมานโดเก็บบอลได้ ทาง ปีกซ้าย ไม่ไหวก็ออกนะพี่ ที่เจ็ดสิบห้าของคอมมานโด ยังเล่นบอลกัน ไปแหวกแล้วนะแหวกแล้วก็เจอเซนเตอร์แบ็กตัดบอลออกไปได้ ลูกยังไม่ออกนะ สระบุรีขึ้นบอลมาใหม่ที่ พี่โด มาที่เบอร์สิบสอง บอลเล่นบอลสั้นที่พี่โด ทิ้งบอลไป ทางปีกขวา มิดฟิลด์ลงไปเก็บบอลเองนะโดโด้เนี่ยเป็นมิดฟิลด์ของสระบุรี ทำไงฮะลูกนี้ยัง ตัดออกมาให้เบอร์เจ็ดสิบเจ็ด เป็นลูกแฮนด์บอลนะลูกนี้ คอมโมโดขึ้นบอลไปแล้วนะแล้วก็จ่ายไปทางซ้าย จ่ายดีอาร์ตว่างั้นนะไปไหวไหมฮะเบอร์เจ็ดสิบห้าครองบอลได้หมุนบอลมาที่เบอร์เก้าสิบ หลวงดีนะเบอร์เก้าสิบหลวง ไปถึงหลังประตูนะฮะ บอลมาตายที่ข้างหน้านี่เอง สมลีขึ้นบอลมาใหม่ดีดบอลไปให้โดโด มาที่ไพศาล สมลีขึ้นบอลที่ไพศาล น่าจะ มาที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามพาบอลไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะแทงบอลทะลุหรือเปล่า ทางบอลได้ดีนะอย่างนี้ โอ้โหลูกนี้ไปเองแล้วนะไม่มีธงมีธงล้ำหน้านะลูกนี้ โอเคนะ ช่วงตัวเดียวนะฮะ ช่วงล้ำหน้า สวยฮะจ่ายกันสวยฮะ เริ่มเล่นกันใหม่นะคอมโมโด ปาดบอลไปที่วิงแบ็กฝั่งซ้ายมือ ตัดบอลมาตรงกลางเบอร์สิบเอ็ดของคอมโมโด เล่นใกล้ๆนะเล่นสั้นๆลองโยนดูสักดอกโอ้โหประตูทำไมเบิ้ลนะของสระบุรี ขวาไว้ได้นะ เหนียวหนึบนะฮะลูกนี้ สระบุรีขึ้นบอลมาใหม่ที่เบอร์สิบสอง มาที่โดโดเบอร์สิบสองของ เบอร์เจ็ดสิบเจ็ดปล่อยให้เบอร์ยี่สิบสามเล่นเจ็ดสิบเจ็ด ลองเล่นมาที่พี่สมชาย มาที่เซนเตอร์แบ็ก หมุนบอลนิดนึงนะลูกนี้ ไม่ถึงนะฮะ เดี๋ยวบอลได้ที่คอมโมโดขึ้นมาแล้วนะเบอร์สิบเอ็ดตัวทำ ล็อกได้ดีนะลูกนี้เบอร์สิบเอ็ด ในเรทอายุห้าสิบขึ้นนะฮะ ก็ถือว่าเล่นบอลกัน ได้นะฮะสู้แดดได้ด้วยนะฮะ ทั้งสองทีมเลยนะครับผม